หนึ่งที่สำคัญค่ะ ทางจังหวัดลำปางได้มีการผนึกกำลังเทศบาลนครลำปาง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งแก้ปัญหาแม่น้ำวังเน่าเสียและปัญหาน้ำท่วม ที่ริมแม่น้ำวังอำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนายปุณณศิลป์มณีนันท์นายกเทศมนตรีนครลำปาง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เพื่อสำรวจจุดวิกฤตน้ำเน่าเสีย หลังพบสถิติการลักลอบปล่อยน้ำเสียและปัญหากลิ่นเหม็น สะสมมานานกว่า 5 ปี เตรียมใช้มาตรการเข้มทั้งเชิงรุกและเชิงป้องกัน
จากการสำรวจและเก็บข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี พ.ศ. 2559 ถึง 2564 ค่ะ พบว่าแม่น้ำวังช่วงไหลผ่านเขตเมืองประสบภาวะวิกฤตอย่างหนักจาก 3 ปัจจัยหลักนะคะ ได้แก่การปล่อยน้ำทิ้งโดยไม่มีระบบบำบัดลงสู่แม่น้ำโดยตรง สิ่งปฏิกูลสะสม ผักตบชวา และขยะอุดตัน ทำให้น้ำนิ่งจนเกิดการเน่าเสีย และส่งผลกระทบต่อทัศนียภาพ และกลิ่นเหม็นรบกวน กระทบต่อสุขภาพจิตของผู้อยู่อาศัยริมน้ำ และภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยว
ทางเทศบาลนครลำปางจึงเสนอแนวทางจัดการน้ำเสียต่อผู้ว่าราชการจังหวัดที่เน้นการแก้ที่ต้นเหตุโดยขยายโครงข่ายบำบัดน้ำเสียเฟส 2 เร่งออกแบบและขยายระบบรวบรวมน้ำเสียให้ครอบคลุมพื้นที่ชุมชนมากขึ้นใช้กฎหมายคุมเข้มสถานประกอบการร้านอาหารหอพักโรงแรมทั่วเขตเทศบาลเพื่อจัดทำฐานข้อมูลและบังคับใช้ระเบียบการปล่อยน้ำทิ้งอย่างเคร่งครัดไม่ให้มีการปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำโดยตรงและมาตรการบ่อดักไขมันในทุกครัวเรือนเพื่อกรองเศษอาหารและคราบน้ำมันก่อนปล่อยลงสู่ระบบท่อระบายน้ำ